คือไอโบอ่ะ <laughs> กูหมดคำพูดรีวิวตัวละครคุซันนะปัจจุบันกันบ้างดีกว่าว่าเฮ้ยมันยังเล่นได้ไหมมันยังเล่นดีอยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับแต่ในก่อนที่จะลงเล่นเนี่ยผมจะขอเอาไอโบลงไปด้วยเนื่องจากว่าไม่รู้ว่าจะได้เลือกหรือเปล่านะครับก็เลยขอไปรีวิวทั้งคู่นี้ไปเลยก็แล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพชัดเจนกว่าเนาะส่วนตรงนี้อยู่ที่ 3/4 นะครับเดี๋ยวมีคนหาว่าผมตัดต่อดังนั้นก็ขอลงเป็นประมาณนี้เลยเนาะเอาละครับเดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มเล่นเนาะเอาให้เห็นก่อนว่าในทีมของเราอ่ะเช่นมีโล่2ส่วนตัวเนี่ยผมจะเอาคุซันไปกลางเลยแต่ว่าทีนี้ผมจะดูเพื่อนก่อนนะว่ามันจะวิ่งไปซ้ายหรือขวา อ่ะ ถ้าเขาไปขวางั้นผมไปซ้ายทำไมเพราะว่าเรา มันจะต้องมีคนนึงเติมเนื่องจากว่าเขาน่าจะไปวูแทนเราดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปนะครับโอเคที่เหลือเนี่ยคุซันมีข้อดีอีกอย่างคือ skill หนึ่งมัน warp เนาะแล้วทีนี้ด่านเนี่ยมันใกล้มันก็เลยเล่นได้ เนี่ยจะเป็นปัญหาละเห็นปะพอเอาไม่ได้โอเคเพื่อนเอาละได้เรียบร้อยครับเดี๋ยวไอ้ ไม่ได้อะยังไงก็ไม่ทัน สวยงาม ว้ายว้าวเลยว้าย โอเคเดี๋ยวอยู่กลางอะไรก็ได้ วึบวึบนิดเดียวแม่งไม่ทัน แม่งไม่ทันเอื้อ โอเคเดี๋ยวอยู่อันนี้ต่อเลยก็ได้ ฝากด้วยนะโบฝากด้วยโอเคเพราะว่าธงเกตแรกเราเติมไปแล้วนะที่เหลือก็อันนี้เท่านั้นเดี๋ยวเวลามันจะมาละ มาแล้ว ปล่อยให้กราฟเล่นนะครับตรงนู้นสบายละ หาจังหวะมีให้เล่นไหมเอ่ยกลางกลางโอเคได้แล้วเรียบร้อย ผมไม่ได้เล่นเลยเนี่ยแม่งบู๊กันอยู่เลย ว้าวไอวอลก่อน จ๊ะเอ๋ เรียบร้อย กลางปล่อยนะเพราะว่ามีเพื่อนอยู่นะเดี๋ยวผมเดินไปเด้อโหสองคนจะคุ้มเหรอวะนะ เป็นอาคาก็เล่นได้นะพยายามเติมเกตไว้ก็แล้วกันเอื้อ skill แม่งไม่ทันว่ะ skill ไม่ทัน โอเคมาละ ตึ๊ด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 โอเคแล้วก็อีกทีวึบกันพลาด ไปเติมเกตการอ้าว <laughs> อันนี้ไม่เห็น อันนี้ไม่เห็นเอาตรงๆเลยถึงเห็นกูก็ตายไม่หรอกเมื่อกี้อยู่ในไอวอลก็คงไม่ตายคือจะไปเติมเกตไงประเด็นอะ ไม่เห็นว่ามีน้องภาระอยู่ ภาระนี่ก็เอาเรื่องนะเนี่ยโดนทีอะ กลางเสียเนาะ ไม่ทันโอเค ผมพยายามไปเอาธงมึงก็ไม่ให้กูไปเลย อ่ะ แม่งตีไม่ตายด้วยประเด็นอ่ะใครก็ได้มาช่วยกูทีดิ <laughs> กูฆ่ามันไม่ได้ไอ้รุจิเนี่ย เฮ้ย กราฟ ไอ้กราฟกราฟกราฟมึงไปเล่นรุจิก่อนกราฟ กราฟ โอ้โหแม่งไม่มีใครเล่นให้กูเลย โอเคอาคาโดนเขายังไม่ skill 2นะโอ้โหแม่งโคตรสวยอะ เมื่อกี้เขา skill 1นะผมก็ใช้สวนเลย วึบ ฆ่าซะเรียบร้อยจบเกมเป็นประมาณนี้เห็นไหมสุดท้ายมันก็ยังเล่นได้ครับส่วนอาคาอินุอ่ะเราอ่ะต้องดูจังหวะเอาเว้ยบางคนอ่ะชอบบวกแบบไม่ใช้ skill 2เข้ามาถ้าเป็นอย่างนั้น skill 1สวนแม่งเลยเพราะว่ามันติดแช่ใช่ปะล่ะติดแช่ปุ๊บก็ฆ่าได้เลย นั่นเองนะครับโอเค สำหรับเกมที่2นะครับเจออาคาอินุ2ตัวนั่นเองนะก็เมื่อกี้สบายตัวเดียวอ่ะได้อยู่แต่2ตัวเนี่ยกูว่าแม่งลำบากละแต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงเนาะเพราะหลักๆอยากเล่นคุซายให้ดูนี่แหละ เดี๋ยวกราฟแล้วมึงเล่นอะไรวะเนี่ย คือไอโบอ่ะ <laughs> กูหมดคำพูด เห็นเนาะนั่นแหละ ไปยัง ไปแล้วโอเค กว่าพี่จะไปโอเคเดี๋ยวผมรอนี่นะ ถ้าเขาวิ่งมานะ ผมจะวิ่งไปสวนนะ ไม่มาโอเคไม่มาถือว่าเติมเกตรอไม่มีปัญหา มา โดดเมื่อกี้เขาเพิ่งหลบนะครับ สวยงามสวยงามจริงๆตาย เอ๊ะเรียบร้อย กูเอ้ยโดนอะไรอีกตัวคือเมื่อกี้ฆ่าได้ตัวไรนะโดนอีกตัว เพราะว่านั่นแหละถึงไอ้วอลไปกูก็ตายอยู่ดีมันใช้ไม่ทันหรอกเมื่อกี้มันล้มพอดี โอเคไปเดี๋ยวเติมเกตตรงนู้นต่อนะครับจริงๆควรเลือกไอโบนะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอาคาเรามี2สู้ไปอาคาสู้ไปเดี๋ยวกู skill 1ช่วย แม่งโดนต้องโดนสักโตแล้วว่ะน่ะเห็นป่ะเนี่ย skill 2แม่งก็ไม่ทันเนี่ย โบเอ้ย โบเอ้ยซ้ายก็ได้ขวาก็ได้โบเอ้ย สักทาง น่ะน้องงูมาจบเลย จบเลย จบจบจบ อาคาครับอาคาอาคาอาคา มึงต่อยมึงต่อยมึงโดนพอดีเลยอ้าวเฮ้ยทำไมแม่งหลุดวะ เรียบร้อย เกตเกตเกตเติมเกตก่อนเติมเกตก่อนนั่น โหโดนเต็มเต็มสวย สวยเลยนะตายแล้วน่ะ คูซันตายแล้วเห็นป่ะถ้าคุณมานัวกับอาคาก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรนะ เอากันตรงๆก่อน ดักรอไว้แล้วเดี๋ยวตรงนู้นพ่อน่าเล่นว่ะผมรอเล่นอาคานะ ปึ๊บนั่นไงชิปหายแล้วกู ชิปหายแม่งเสือกใช้พร้อมกัน ประเด็นสึกใจพร้อมกัน ปึ๊บปึ๊บโอเคกระเด็นซะ ไม่ได้ธงอ่ะเพื่อนเติมหน่อย ลบลบสิลบ อาคามันไม่ไปไหนเลยอ่ะอยู่ด้วยกันเลยอ่ะ โอเคได้ละ ธงกลางเนาะธงกลางเนาะ โอเคมา กันก่อนกันก่อนจ้ากันก่อนจ้าอุตะไม่น่าหยิบเลยนะแผ่นเนี้ยเอากันตรงๆมันไม่ไหว อ่ะไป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 แล้วเดี๋ยวผมแช่ต่อ ปึ๊บ ปึ๊บอีกทีจบทำอะไรไม่ได้ละ เรียบร้อยจบเกมอันนี้เกมที่2นะตามที่เห็นเลยมันก็นั่นแหละตามที่เห็นอ่ะมันเล่นได้มันเล่นได้ โอเคจบเกมที่2เกมที่3นั่นเองนะครับผมขอเลือกเป็นไอโบมาเนื่องจากว่าทีมอ่ะมันมีทั้งคุซันและไคโดดังนั้นผมจะไม่ฝืนนะก็เห็นเขาเลือกกันอยู่แล้วก็ขอไม่ฝืนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวผมไปธงตรงนู้นต่อเลยเด้อวึบ วึบแหมไม่ทันไปกระเด็น กูจะเอาอ่ะ อ้าวมึงจะว่าวทำไมวะมึงจะว่าวเพื่อ โอเค skill มา อีกที นั่นแหละสวยสวย <laughs> โคตรสวยเลยเมื่อกี้ ไปแล้วบ๊ายบาย ส่วนตัวผมจะเล่นเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวมีคนบอกเฮ้ยทำไมไปทงนู้นเพราะว่ามีรุจิเมื่อกี้อะนะเราเห็นรุจิกันอยู่แล้ว skill โดดสักอย่างโอเคกูขอสักอย่าง ออก action ก่อนนะผมถึงจะ skill นะเมื่อกี้อะนะ โอ้ยธงไม่ได้ แล้วกูกันไม่ได้ด้วยดิประเด็นอะ กูกันไม่ได้ด้วยดิเรียบร้อยเสียธงจ้า มา ขอที ตีกูแบ่งตาย <laughs> เมื่อกี้กะจะไอ้เคาน์เตอร์จะไม่ทันกดเลยแม่กูตายก่อนแล้ว แต่เขามีแต่เอ้ยผมเลือกมาเลยนะโล่สี่เลยอย่างนี้โล่สี่เลยทำไมหรอเพราะว่าอีกฝ่ายอ่ะแม่งไม่มีวิ่งเลยลองสังเกตดูเดี๋ยวผมอ่ะจะพยายามโซนธงนะ อันนี้คือถือว่าเล่นให้ดูก็ดีนะเกมแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน โซนธงอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ย โอเค คุ้มกันธงบนธงล่างครับจบ จริงๆก็ควรเล่นแต่ในธงนะอันนี้คะแนนอาจจะไม่เยอะนะผมบอกก่อน โอเคดักไว้ดักไว้จ้าดักไว้เขามานัวกันที่ตรงนี้นะ โอเคอีกที แม่งติดบูทพอดีด้วยประเด็นน่ะ เอ้ยเด้งเลือนไม่ได้แล้ว ปึ๊บปึ๊บ โอเคแต่มันตีกันไม่ตายอยู่แล้วเนาะไม่มีอะไรต้องเป็นกังวล น้ำ อ่ะมา โอเคตอนนี้มีวิ่งแล้ว อ่ะเอาไงเอาไงเอาไงโดด ปึ๊บปึ๊บ โดดสักอย่าง ตีมาตีกลับโอเคเรียบร้อยไป กันธงอย่างเดียวพอเด้อไม่ต้องไปวิ่งหรืออะไรทั้งนั้นแหละ เนี่ยอยู่ดักกันธงพอเห็นปะมาเติมสวยเลยพอดีเป๊ะเลยรอดตัวจบเกม ถ้าเมื่อกี้อย่างบางคนอาจจะแบบไปธงแรกเนาะไปธงหน้าบ้านเขาอะจริงๆอะเราไม่ต้องไปก็ได้เว้ยเห็นป่ะก็แค่มากันธงเพราะว่ามัน3แล้วไงไม่รู้ว่าจะไปเพื่อนั่นเองนะครับสรุปเกมนี้ก็เล่นให้ดูทั้ง2ตัวเลยก็แล้วกันก็สรุปเป็นประมาณนี้อยากให้เข้าใจก่อนว่ามีหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยแพทเนี้ยทั้งคู่เนี่ยมันเล่นไม่ได้หรอวะเนื่องจากเจออาคาอินุหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็จะบอกว่าไม่ใช่ครับสุดท้ายไอ้2ตัวเนี้ยแม่งก็ยังเป็น meta เหมือนเดิมนะครับแต่ที่มันมีเพิ่มเติมเนี่ยก็คือว่า เราสามารถเล่นคู่อย่างเงี้ยก็ได้ไอ้รุจิอะไคโดอย่างเงี้ยก็ได้ซึ่งมันมีข้อดีข้อเสียเนี่ยแตกต่างกันแต่ว่าทั้งสองสีเนี้ยมันโอเคทั้งคู่ถ้าถามผมนะประเด็นก็คือต่อมาเอ้าแล้วอย่างนี้จะเล่นสีไหนดีผมก็จะบอกว่าถ้าโดยไม่ได้โกหกกันเนื่องจากตัวเกมอะปกติมันชอบเอาสีเขียวอะเป็น meta เสมอผมไม่รู้ว่าทำไมแต่ว่าช่วงหลังๆอะตั้งแต่ตอนที่ไคโด buff เพิ่ง buff อะ ก่อนหน้านั้นคือเล่นไม่ได้เลยนะเว้ยคือน้ำเงินแม่งเล่นได้แต่รุจิอะอย่างตอนนี้ยังดีหน่อยน้องงูอะกลับมาเล่นได้ละ อันนี้ก็ดีอีกก็หมายความว่าตอนนี้สีน้ำเงินแม่งเล่นได้3ตัวเลยเว้ยงูไคโดแล้วก็รุจิ อย่างตอนนี้ก็ถือว่าดีแต่ประเด็นคือส่วนใหญ่แม่งชอบสีเขียวเสมอก็ไม่รู้เป็นหาอะไรเนี่ยดูดิ meta เรานี้ก็เขียวเนาะส่วนใหญ่แดงมันจะมาแค่แวบๆส่วนสีแดงอย่างนั้นตอนนี้มีอาคาอินุใช่ไหมแต่ประเด็นก็คือสายวิ่งอ่ะแม่งไม่มีเล่นมันเลยไม่น่าเล่นไงและสายโล่ล่ะโอ้โหแม่ใหญ่มันเล่นไม่ได้อยู่แล้ววิ่งก็เล่นไม่ได้โล่ก็เล่นไม่ได้มันมีแต่หมัดก็คือว่าอาคากับเอจามาโตะมันมีแค่นั้นเลยเว้ยตัวอื่นแม่งไม่มีเลย ดังนั้นเนี่ยไอตอนนี้เท่ากับว่าสีที่น่าเล่นที่สุดถามผมเนี่ยคือเขียวกับน้ำเงินเท่านั้นเลยนะอีกอันนึงก็คือขาวดำที่เหลือก็เป็นประมาณนี้แล้วกันถือว่ารีวิวให้ดูเนาะสำหรับตัวละครว่ามันเล่นได้เด้อ